เอาเข้าแถวครับเข้าแถวมาชมคู่นี้ครับเป็นรอบรองชนะเลิศ เป็นรอบรองชนะเลิศในคู่ที่สิบ ยี่สิบสอง เราเดินทางมาถึงคู่ยี่สิบสองแล้วนะครับ ตรงต้นพบ หนองกก นี่ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วย หนองกกที่เสียงดีมากครับแต่ตรงต้นไปไหนหมดไม่รู้ อ่า อ๋อตรงต้นไปตีวอลเล่เอาละ นักกีฬาทำความเคารพเออนักกีฬาสัมผัสมือ
ที่สิบแปดนี่นะ
ดูคู่นี้ครับคู่นี้เป็นคู่ หยุดโลก
บอคือคือ อ่า ที่ถามกันนะว่าบ้าน
เอาละครับสัญญาณเริ่มขึ้นแล้วนะครับหนองกกเป็นฝ่ายเคลียร์เล่นก่อนส่งต้นว่าไงพี่อ้วนส่งให้พี่อามพี่อามส่งให้พี่อ้วนพี่อ้วนส่งมาให้พี่หมันหมันตอกส้นมาให้อ้วน เปิดมาให้แม็กแม็กลูกนี้บอลได้ส่งขึ้นมาให้อาม อามเซตใหม่เซตใหม่ไปให้ พี่หมันหมันเซตใหม่ครับส่งคืนให้อามส่งเร็วเกินไป ไปแล้วครับโอ้โหน่าเสียดาย
นี่ข่อยย่างไปใส่ดอกข่อยก็
ต่อมานะครับน้องกกได้ลูกได้เล่นมาตอนนี้แบ็กกี้ยิงลูกนี้สวยงามไม่เข้าครับน่าเสียดายแม่ดูจังหวะการเล่นของตรงต้นตรงต้นเล่นเทียตอนนี้แมตช์ที่สองครับเล่นดีมากครับตอนนี้ครับแม็กได้ลูกส่งให้หมานหงสาสมานหงสา ไม่ไม่ไปครับอ้วนอ้วนคืนหลังไปก่อนให้อามอามดูดูมาให้แม็กแม็กส่งให้อ้วน อ้วนส่งให้หมันหมันยิงลูกนี้แม่ไม่ยิง โอ้คืนหลังไปก่อน โอ้โหมาอามยิงไกลลูกนี้แม่น่าเสียดาย สมานหงสาพี่แม็ก อ้วน อ้วนได้บอลลูกนี้ล็อก บังบอลไม่ได้อ้าวให้น้องกกเก้า คืนหลังครับเมื่อกี้เป็นลูกคืนหลัง เป็นลูกโทษสองจังหวะเอาละ ส่งคืนมาห้ามจับ
ย่างไปบัวไปใส่แล้วนี่ก็บ่เห็น
จับฟาว เป็นลูกโทษสองจังหวะครับของตรงต้น น้องกกตั้งกำแพง ดูตรงต้นจะ ใช้เทคนิคอะไรนะครับในการยิง ดูดีๆครับพี่แม็กครับดูพี่แม็กนะ ดูทักษะการยิงส่งมาเบายิงสวยงามมากครับโอ้โห เขาทำได้แล้วพี่แม็กกี้แม็กกี้ สุดยอดครับแม่สุดยอดจริงๆครับ เล่นตามสูตรจริงๆโอ้โห
บ้านได้เขานี่
ตรงต้นหนึ่งศูนย์แล้วนะครับ หนองกกว่าไง อ้วนอ้วนได้บอลส่งขึ้นหลังมาให้พี่หมันหมันส่งขึ้นหลังไปให้พี่อามพี่อามเปิดยาว ไปให้ ให้ใคร หนองกกซัดเลย อ่า อ่ะอามพลาดครับพี่เบนซ์เบนซ์ได้บอลส่งให้พี่อามโอ้ไม่ใช่พี่อ้วนอ้วนขึ้นหลังให้อามเปิดขึ้นมาให้สมานองศาคืนหลังมาให้อ้วนให้แม็กแม็กแม็กได้บอลแล้วส่งคืนให้มัน สมานว่าไง อ้วนว่าไงเอาอามว่าไง หนองกกหนองกกเอา ปั๊มบอลกันนะครับหนองกกโอ้โหโอ้โห เป็นลูกเตะมุมของหนองกก หนองกกก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ถ้าแพ้นี่เป็นชิงที่สาม หนองกกเปิดมาอ๋อหนองกกยิงเบาๆไม่ผ่านกองหลังของตรงต้นโอ้โห พี่เบนส่ง แม็กแม็กขึ้นหลังไปก่อนขึ้นหลังให้อ้ามอ้ามตั้ง ตั้งไหมเปิดยาวขึ้นมาให้สมานหงสาหมานหงสายิงเลยลูกนี้ยิงไหมไม่ยิงไม่ยิงครับคืน ล็อกอีกโอ้ กลับหลังยิงลูกนี้หนองกกเปิดเบาๆ เอาเล่นกันจ้อๆไปแล้วครับ อามจิ้มบอลลูกนี้มาให้พี่อ้วนอ้วนว่าไงอ้วนอ้วนหนองกกสกัดออกไป เอาละครับ ตรงต้นจ่ายมาให้ อาม หนองกกขึ้นหลังมาหนองกกไปแล้วล็อกหนึ่งจังหวะ กำลังหาทางไป โอ้โห เวลาการล่วงเลยไปแล้วนะครับเอาเอาเอาเกือบเข้าแหมไปแล้วครับ หนองกกตอนนี้ยังไม่ห่างกันครับสกอร์ยังไม่ห่างกันเท่าไหร่ ยังเพิ่งได้หนึ่งลูกเอง ไปแล้วครับเล่นเลยครับหนองกกหนองกกไปแล้วครับเบอร์แปด ไปแล้วครับ ไม่มีเบอร์เบอร์สิบสี่เอา เบอร์สิบสี่
ว่าบ่มีคนมาเอาแม่นบ่บัตรนี่
จิ้มมาโอ้หนองกกครับหนองกกก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะนี่ไปซุ่มซ้อมมา หลายเดือนแล้วนะครับ เอาระวังตกต้นสวบเอานั่นน่ะอ่าส่งบอล ลูกนี้อันตรายครับลูกนี้อันตรายโอ้โห ก้าวขึ้นไป วางจ้ออีกแล้วระวังตรงต้นด้วย แล้วจะหาว่าเข้าข้างตรงต้น เอา อ้วนส่งคืนมาให้แม็ก แม็กแม็กมองดูแล้วส่งมาให้พี่หมันพี่หมันกลับไปไปล้นแย่จ้อย หมันจิ้มไปลูกนี้อ้วนอ้วนโอ้ ตรงต้นโอ้ยไม่ใช่น้องกกคว้างยาวมา เล่นเร็วครับอ่านเล่นเร็วครับถอยห่างครับถอยห่างถอยไปครับไปครับ เออ เอาละครับปล่อยให้เบนซ์ วางยาวขึ้นมา ให้หมาน ไม่ถึงอาม จิ้มไปให้อ้วนอ้วนจิ้มมาให้แม็กแม็กคืนไปให้น้องกกน้องกกไปแล้วครับน้องกก น้องกกยิงลูกนี้แม่ไม่ทัน น้องกกจิ้มเบาๆจิ้มเบาๆ คืนหลังมาหมาน มาโอ้ น้องกกขว้างยาวขึ้นไปไม่ผ่านพี่อามพี่อ้วน จิ้มผ่านขวางมาให้แม็กกี้แม็กกี้คืนหลังไปให้พี่อามส่งขึ้นมาให้สมานองศา เอาละครับเอา พี่อามมาบอลลงมองซ้ายมองขวาส่งขึ้นมาให้อ้วนอ้วนส่งให้หมันมาให้แม็กกี้แม็กกี้โอ้โหลูกสวยนี้ ลูกนี้สวยมากครับ สวยครับสวยครับถ้าได้เมื่อกี้นี่ยิง เข้าอย่างสวยงามเลยนะครับน้องกกครับต่อจิ้มเลยครับน้องกกจิ้มไปให้ ของหน้าของน้องกกน้องกกส่งคืนหลังมา ไม่ผ่านอ้วนอ้วนล็อกอ่ะไปหมันยิงลูกนี้สวยงามครับโอ้โหเขาทำได้แล้วสมานหงสา สองต่อจุน โดยสมานหงสา
เขายิบไปผิด
น้องกกว่าไงน้องกก
เขาเสียที่ช่วยข่อย
เออ บอกว่าอย่าซ้อมเยอะซ้อมเยอะ
แม่
น้องกกยิงลูกนี้ไม่ผ่านพี่อาม พี่อามส่งให้อ้วนอ้วน ขวางมาให้แม็ก สมานไม่ทันมันต้องเร็วกว่านี้หมดเวลาในครึ่งแรก ไปพักสองนาทีพอ เอาละตรงต้นครับตรงต้นว่ายังไง
มาพี่มาพี่ลูก
ไหมพี่ลมพร
มาพี่พ่อไอ้ผู้ใด
เปิดคือหลังมาให้อ้วน อ้วนจ่ายไปให้หมัน หมันขวางไปให้แอ็กไอ้ตุน
เอาบัตรมาให้เป็นปะ
ตุนเปิดไปให้ ไหมพี่ลมพร
โอเคไปอันนี้โรงเรียนเจ้าเอาไปคืนครูจุนเด้อลาค่ะแม่
จ่ายครับเอาละเล่นง่ายๆหมานหงสา
แมนบอล่ะ
ส่งให้พี่ไหมไหมโอ้จ่ายมาลูกนี้ให้อ้วนโอ้อ้วนจิ้มเบาๆไม่เข้า
พี่มา
หมานว่าไงหมานเปิดไปให้อ้วน เอาว่าจะเปิดยิ่งเลยตัวนี้
ไปพักจังหน่อย
เล่นกันเบาๆครับเอา มุมมุม อ่าลืมเข้าหมอกับบอกล้าจับที่มงกลับเนาะ เออปสามครับปสามยังขนาดนี้ปสี่จะขนาดไหน มือโกของ น้องกกอยู่ปสามนะครับอย่าไปทำแรงนะครับคว้างเบาๆให้ อ้วนอ้วนยิงลูกนี้โอ้ แม่ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวส่งให้โบไข่ตุนไข่ตุนตุนไข่แม่ มันสับใจลูกนี้เข้าไปแล้วโอ้โห สมานจังหวะสองลูกนี้แม่สวยงามครับสามต่อศูนย์ โอ้โห งงงงมือประตูนี่มองแต่หน้าโค้ช ไปอีกแล้วไปอีกแล้วอ้วนไปอีกแล้ว ว่าไง เอาสมาน น้องกกน้องกกไปไปแล้วครับไปแล้วครับไปยิงโอ้โหขาอ่อนก่อน สมานไหมไหมว่าไง ไหมแย่นิดนึงเอา น้องกกน้องกกทันไหม โอ้ตุนตุนตุนได้ครับโอ้โหเคลียร์เบาๆเอาเอายิงโกเจ้าของจ้อย แม่เกือบเข้าครับเป็นลูกเตะมุมของ น้องกก น้องกกไปเตะมุมลูก ไอ้นั่งพักก่อนห้องคาบัวหง นั่งพักก่อนจบเกมนี้ลงเลย สนใจครับ ไปแล้วครับ ขวางไปเลย ตอนนี้เปลี่ยนตัวสำรองอีกสามชุด ไปแล้วครับ พี่น็อตโอ้มาไหมครับไปแล้วครับน็อตเอาเอาเอาประตูก็มองพี่เขา เออ ประตูนี่มองแค้วแต่เขา แค้วสิมาซับด่ากูซะว่าสิวาที ประตู เอา เอาเอาโอ้โหในหนึ่ง มาให้มันมันส่งให้หนึ่งหนึ่งยิงหนึ่งยิงเอาไม่ยิงให้บักแค้วยิง โอ้ยแขวเอ้ยอ่ะโยนเบาๆโยนเบาๆเอาแขวจะยิงโอ้ยบอกว่าอย่ายิงอย่ายิง ห่วยสี่ศูนย์ โอ้โหนายน็อตครับพี่น็อตเบอร์สี่ครับ พี่น็อตนี่เป็นคนเก่งครับเป็นคนที่ มีความสามารถ รอบด้าน เอ้า ยิงแล้วครับยิง ไปตามแล้ว อ๋อเป้เป้ตอนนี้ หมานยิงไกล ไปเล่นต่อไป น็อตขวางให้หนึ่งหมานส่งให้หนึ่งให้สองให้สามให้สี่ให้ห้าพวก หนึ่ง หนึ่งคือบ่เอาละหนึ่ง ตรงต้นตรงต้นไปหมานส่งเร็วเล่นเร็วปั๊บปึ๊บ ส่งกันจ้อๆสมานยิงไม่ผ่านบล็อกของหนองกก ส่งขึ้นหลังให้เป้ เป้มองก็ออกขวาไปให้น็อต โอ้ยบักแขวข้าได้เบิ้งแขวเจ้าของ ประตูโยนยาวๆขึ้นมา มงขึ้นหลังให้ประตูประตูจับคว้างมาอีกมงไปขึ้นหลังอีก เอ๊ะเอ๊ะว่าไงเอ๊ะ เออ หมัน มาส่งให้หมันหมันยิงด้วยซ้ายยิงด้วยเท้าเท้าซ้าย ยกขามาขึ้น น้องกกพลิกมาแล้วครับพลิกมาแล้วไปเลื้อยขึ้นมาเลื้อยขึ้นมาเลื้อยขึ้นมาไปเองไปเองยิงเลยยิง ยิงขึ้นละโอ้ยโอ้ไปคุบเอาในขาโลดวันถั่วเออ แหม สมันพักอกลูกนี้ นายหนึ่ง ส่งให้เอเอยิงลูกนี้โอ้โห เอพจนา ไปอ้วนลงไปต่อ ใส่ละบอลอยู่ใส่ละเอาส่งมาเนี่ย โยนยาวๆลูกจะออกมาไกลๆก็ได้ลูกออกมาไกลๆออกมาออกมาเออโอ้ย เอาน้องกกมาน้องกกโอ้พลิกลูกนี้สวยงามยิงลูกนี้จิ้มเบาๆแม่ super save ครับ โอ้ออกมาเซ็นมาเซ็น อ้วนเปิดไปเอายิงประตูตัวเองเข้าไปอีกแล้วเป็นห้าประตูต่อศูนย์ยิงโกตัวเองไปเลยลูก มันเรียงมาคืนไรยิงแมนโดดเปิดว่า <laughs> โคตรว่าโคตรว่ายิงเลยเปิดว่าโกจะคลอง <laughs> ห้าต่อศูนย์ ไปอีกแล้วหนึ่งยิงเลยลูกนี้แม่ไม่ปานกองหลังของน้องกกน้องกกมาแล้วครับขาอ่อนนิดนึง หมดเวลา ในครึ่งหลังครับนักกีฬาเข้าแถว เข้าแถวครับเข้าแถว ผลการแข่งขันครับโต่งต้นชนะ น้องกกไปห้าต่อประตูต่อศูนย์ ขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ